เวียงป่าเป้าพัฒนา ชาวประชาสุขสบาย ก้าวไปกับพรรคประชาชน เวียงป่าเป้าต้องกล้าเปลี่ยน เปลี่ยนให้คนที่มีความรู้ ความสามารถเข้ามาดูแล เลือกตั้งสจเลือกดรฟ้าณัฐกันใจกันทาพรรคประชาชน เบอร์3เบอร์3นโยบายไม่ได้มีไว้ขายฝัน แต่นโยบายมีไว้เพื่อลุยงานจริง แก้ปัญหาโครงสร้างพื้นฐาน ระบบสาธารณูปโภค น้ำดื่ม น้ำใช้ น้ำในภาคการเกษตร ยกระดับมาตรฐานของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ดูแลผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียง ต้องเข้าไปบริการถึงบ้าน เลือกดรฟ้า เบอร์ 3 เพิ่มมูลค่าผลผลิตทางการเกษตร เลือกดรฟ้า เบอร์ 3 ส่งเสริมธุรกิจครัวเรือน และวิสาหกิจชุมชน เลือกดรฟ้า เบอร์ 3 ยกระดับชุมชนให้เข้มแข็ง ให้เป็นชุมชนแห่งวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว กาเบอร์ 3 เปิดพื้นที่ให้กลุ่มชาติพันธุ์นำวัฒนธรรมของชนเผ่า สู่สังคมภายนอก กาเบอร์ 3 ผลักดันนโยบายการศึกษาทุกระดับ กาเบอร์ 3 เลือกพรรคประชาชน เพื่อเปลี่ยนเวียงป่าเป้า เลือกดรฟ้าณัฐกันใจกันทา เบอร์ 3 ชาวเวียงป่าเป้าพร้อมใจ เลือกดรฟ้า ทั้ง 4 ตำบล ตำบลป่างิ้ว ตำบลเวียงกาหลง ตำบลแม่เจดี ตำบลแม่เจดีใหม่ เข้าคูหา กาเบอร์ 3 เบอร์ 3 เบอร์ 3
เราคือผู้คนและการเดินทาง ก้าวไกลให้ไทยก้าวหน้า เราคือคนขีดเส้นทางนี้เอง เส้นทางของการเปลี่ยนแปลง
เราอยากเห็นเวียงป่าเป้าก้าวไปข้างหน้า เราอยากเปลี่ยนเวียงป่าเป้าให้เท่าเทียม สร้างโอกาสใหม่ๆ ให้กับชุมชนบ้านเรา เศรษฐกิจจะดี เริ่มต้นที่ท้องถิ่น ดรฟ้าณัฐกันใจกันทา เบอร์ 3 ลูกหลานคนเวียงป่าเป้าแท้ๆ ขอทำเพื่อบ้านเกิด จบปริญญาเอก สาขาการบริหาร ประสบการณ์ทำงาน ครูโรงเรียนบ้านหม้อ โรงเรียนบ้านสันมะเค็ด อาจารย์ใหญ่โรงเรียนบ้านสันกู่ ผู้ช่วยหัวหน้าการประถมศึกษาอำเภอ ผู้ตรวจราชการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา รองผู้อำนวยการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเชียงราย เขต 2 และเขต 3 ดูแลการศึกษาของลูกหลานเวียงป่าเป้า และเชียงรายมากกว่า 30 ปี เลือกดรฟ้าณัฐกันใจกันทา เบอร์ 3 เบอร์ 3 เบอร์ 3 มาร่วมขับเคลื่อนตำบลของเราไปด้วยกัน ทุกคะแนนเสียงของพ่อแม่พี่น้องมีค่า อายุครบ 18 ปีขึ้นไป ออกมาใช้สิทธิ์ในวันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์นี้ เวลา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น เข้าคูหา กาเบอร์ 3 เลือกตั้งสจเลือกดรฟ้าณัฐกันใจกันทา เบอร์ 3 เข้ามาเป็นสจสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย กาเบอร์ 3 เบอร์ 3 เบอร์ 3
เราคือคนขีดเส้นทางนี้เอง เส้นทางของการเปลี่ยนแปลง เราคือคนขีดเส้นทางนี้เอง เส้นทางของการเปลี่ยนแปลง